แจกอีก 3,000 รับคนละ 500 บาทนาน 6 เดือน คุณผู้ชมกลุ่มนี้โชคดีมากๆค่ะ กางกระเป๋าเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชี ที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะสำหรับใครที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศ จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้หรือไม่ ถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์วงเงิน 3,000 บาท แล้วคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางและก็บัตรคนจน จะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยาหรือว่าการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอะไรบ้าง ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศกางกระเป๋ารอเงิน 3,000 ได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ ในเดือนเมษายน 2565 นี้ แจกอีกอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือการจ่ายเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งครม.ได้อนุมัติงบออกมาแล้วกว่า 811.77 ล้านบาท และจ่ายเงินให้เดือนละ 500 นานถึง 6 เดือนนะคะ คุณผู้ชมในกลุ่มนี้รับเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้า ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมครม.ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด เดือนละ 500 บาทนาน 6 เดือน ให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลแล้วก็อส.ค่ะ ซึ่งล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติงบกว่า 811.77 ล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานล่วงหน้าหรือว่าส่วนหน้านะคะ ได้แก่ใครบ้าง ได้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรือว่าสมาชิกอส.นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมาของกรมการปกครองนะคะจำนวนที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ 270,590 คน ในอัตราคนละ 500 บาทต่อเดือนระยะเวลา 6 เดือน คือจะเริ่มจ่ายหรือว่าเรียกว่าเงินตกเบิกนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมจะได้รับรวดเดียว 3,000 บาทเลยหรือไม่ หรือว่ากรมการปกครองจะมีการแบ่งจ่ายอย่างไรนะคะ แต่ที่แน่ๆ ตกเบิกในเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนมีนาคม 2565 กางกระเป๋ารอเลยค่ะคุณผู้ชม ในเดือนเมษายน 2565 นี้รับเต็มๆ 3,000 บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ อีกเรื่องนึงถ้าคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อถือว่าเดือนเมษายน 2565 นี้เป็นเดือนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมที่ทางกระทรวงการคลังจะมีการเติมเงินให้ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท แต่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนเดิมนะคะ เดือนละ 200 ถึง 300 บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของวงเงินตรงนี้จะเริ่มโอนในวันที่ 1 เมษายน 2565 ยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แล้วก็ยินดีกับพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบางค่ะส่วนกระทรวงการคลังหรือว่าทางรัฐบาลจะต่ออายุหรือว่าเพิ่มการจ่ายเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อต่อไปอีกหรือไม่ต้องรอติดตามคณะรัฐมนตรีแต่ที่แน่ๆค่ะในส่วนของรัฐบาลออกมาตรการในส่วนของการเยียวยา10มาตรการออกมาแล้วช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของค่าครองชีพนะคะซึ่งคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มค่ะซึ่ง45บาทนาน3เดือนเปลี่ยนเป็น100บาทนาน3เดือนนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ